ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับ สุหมองสุบอนนะครับสุหมองสุแจขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนเช้าๆนะครับมากินข้าวเช้าน้ำกันนะครับ ย่างไส้หมูกับน้ำจิ้ม ส้มพี่น้องเนาะนะครับ ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวบ้านโพนพากิน อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม อย่ากดข้ามโฆษณาด้วยครับ ฝากโฆษณาไว้นำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กับทางช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับ อามาพี่น้องมานะครับกินข้าวเช้าน้ำกันครับ ย่างไส้หมูพี่น้องนะครับข้าวเช้าแซบๆแซบๆย่างไส้หมูเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มา เหงาเช้า ขาเจอละ นี่หมองเก่า หน้าบ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย นะครับ ถ่ายคลิปปั๊บ เฮ็ดคลิปปั๊บก็ รถก็แล่นรถครับ ตะกี้บ่แล่นนะครับมิดสมอยอยู่ บ่ได้ถ่ายคลิปปั๊บรถแล่นไปแล่นมา อ๋อเฮ้ยมา กินข้าวเช้าเหมือนกัน ย่างไส้หมู ขาหมูกินย่างไส้หมูพี่น้อง เห็นหน้าก็ไม่กินรถนะครับ ก็เลย เป็นช่องบ่าวบ้านโพนพากินซะ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไส้หมูแซ่บๆน้อง อืม ฝนก็ทำท่าสิตก มืดแต่ว่าบ่ตกพี่น้อง พัดแต่ดำหน้าแล้ว หากระตกใส่เธอเดียว จักสิได้เกี่ยวบ่หรือบ่เข้าก็ได้ หน้าบ้านมันเก่าพี่น้อง เสียงอาจจะแซวๆอยู่ ก็คือสิบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับอดเอา มันจักเสียงไก่เสียงกา มันจักเสียงนกเสียงหนู เสียงรถเรือ เสียงรถนี่ก็ แล่นอยู่เบิดมื้อพี่น้อง เสียงรถ แล่นอยู่เบิดมื้อ พอปานในเมือง อยู่บ้านนอกกระดอกกระเดี่ยก็ได้ เมื่อวานเนี่ยไปเลาะทุ่งนา หาหม่องใส่เบ็ด น้ำบ่มีพี่น้อง บ่มีน้ำ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ แซ่บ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  ย่างใส่ กับน้ำจิ้ม เพลงหน่อยจะไปใช้
เอ็กหน่อยอยู่นี่สิ
เหมือนเพลงหน่อยโอ้มาเลยป่ะกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
อืมมามาดีกล่องอยู่
สวัสดีค่ะ
อืมกินบ่ครับ
บ่ครับ เด็กน้อยยังบ่อยากกิน
อืม
เด็กน้อยกินข้าวอยู่
บ่ เอกหน่อยมาก แล้ว มันนี้เรียนซื้อบ่มัน
บ่
อืม เอกหน่อยมันเรียนออนไลน์ เพราะว่า โรงเรียนกับท่านจะเปิดจักมือได้จะเปิด เบิ่งแล้วคือสิยาวอยู่ คือจะบ่ได้เปิดง่ายหรอก อืม ครับพี่น้อง ใส่หมูย่าง ฮ้อนๆนะครับจำแจว ครับพี่น้องเขามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบาวบันโพนพากินเนาะนะครับผม นะครับช่องบาวบันโพนพากินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากโฆษณาไว้นำเบิ่งโฆษณาให้มันจบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวร่ำรวยสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเนาะนะครับอย่าลืมฝากไว้แน่กันแล้วกันเด้อนะครับช่องบาวบานโพนพากินพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ